สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งาน Line Notify ของช่องทาง Marketplace ว่าต้องทำยังไง ไปดูกันเลย สำหรับข้อดีของการเปิดใช้งานการแจ้งเตือน Line Notify ผ่านระบบ Gosell นะครับ คือจะสามารถรับการแจ้งเตือนออเดอร์ Marketplace จากทุกช่องทางได้ที่ Line กลุ่มเดียวเลย และยังสามารถแยกกลุ่มการแจ้งเตือนในแต่ละช่องทาง Marketplace ก็ได้อีกเช่นเดียวกัน เมื่อมีคำสั่งซื้อเข้ามาหรือว่าออเดอร์ถูกยกเลิก จะได้รับการแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วไปยังกลุ่ม Line ที่ตั้งค่าเอาไว้ ทำให้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของรายการออเดอร์นั้นๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หรือเป็นออเดอร์จาก Marketplace ช่องทางใด ก็สามารถได้รับการแจ้งเตือน และตรวจสอบการทำรายการได้ทันทีครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ไปที่เมนูตั้งค่าครับ ในเมนูย่อยการแจ้งเตือนนะครับ ให้เลือกไปที่แจ้งเตือนออเดอร์ครับ กดเปิดใช้งานการแจ้งเตือน Line นะครับ และกดเพิ่มแจ้งเตือน Line ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ทางร้านค้าจะต้องทำการสร้างกลุ่ม Line เพื่อเปิดการแจ้งเตือนขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการพิมพ์ชื่อ Line Notify ลงไปครับ เลือกสร้างกลุ่มใหม่นะครับ หลังจากสร้างกลุ่ม Line เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นำชื่อกลุ่ม Line มากรอกที่ชื่อกลุ่ม Line ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของรูปแบบการแจ้งเตือนออเดอร์ที่มาจาก Marketplace นะครับ จะมีทั้งหมด 2 รูปแบบเท่านั้น ก็คือเมื่อมีคำสั่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ หรือว่าเมื่อทำการยกเลิกคำสั่งซื้อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทางร้านค้าเลือกช่องทางที่ต้องการเปิดการแจ้งเตือนได้เลยนะครับ ตัวอย่างนะครับแอดมินจะเลือกเป็นช่องทาง Lazada นะครับ ในส่วนของช่องทางการขายนะครับ สามารถเลือกช่องทางการขายได้มากกว่า 1 ช่องทางนะครับ ตามที่ทางร้านค้าต้องการได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวอย่างแอดมินจะเลือกเป็น Lazada ให้ดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดไปที่การเชื่อมต่อนะครับทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ Line นะครับ จากนั้นให้ทำการกรอกชื่อกลุ่ม Line ที่ทำการสร้างขึ้นมานะครับ แล้วกด Agree and Connect ครับ
幸せの種を得る。
เพียงเท่านี้การเชื่อมต่อ Line Notify ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับแอดมินจะมาทำการทดสอบการทำงานของ Line Notify เมื่อมีออเดอร์เข้ามานะครับ ครับ ตอนนี้แอดมินได้ทำการทดสอบให้ทางลูกค้าทำการสั่งซื้อสินค้าช่องทาง Lazada เข้ามานะครับ ชื่อลูกค้านะครับ จะเป็นชื่อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ Line Notify กันนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการแจ้งเตือน Line Notify เข้ามาเมื่อมีคำสั่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีเลขที่ออเดอร์นะครับ ช่องทางการขายนะครับ ชื่อร้านค้านะครับ ชื่อลูกค้า เบอร์โทรศัพท์นะครับ สินค้าที่ลูกค้าทำการสั่งซื้อเข้ามา ราคาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ วันที่ทำรายการและเวลานะครับ ต่อไปนะครับแอดมินจะพาไปดูรูปแบบของการแจ้งเตือนเมื่อมีการยกเลิกออเดอร์นะครับ ครับและนี่ก็เป็นรูปแบบการแจ้งเตือนออเดอร์เมื่อมีการยกเลิกนะครับ สถานะก็จะขึ้นว่า cancel order แบบนี้นะครับ เลขที่ออเดอร์ที่ยกเลิกเป็นเลขอะไรนะครับ ชื่อช่องทางการขายนะครับ ชื่อร้านนะครับ ชื่อลูกค้าเบอร์โทร แล้วก็ ราคานะครับผมของสินค้านะครับ แล้วก็ราคายอดรวมของสินค้าทั้งหมดนะครับ วันที่ทำรายการแล้วก็เวลาที่ถูกยกเลิกนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเปิดใช้งานการแจ้งเตือน Line Notify ของช่องทาง Marketplace นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ